สวัสดีค่ะ Eye SomeiYoshino51 ค่ะ ชื่อจริงชื่อคิดิรัตน์ลาลีค่ะ ชื่อเล่นชื่อ Eye ค่ะ หนูเป็นคนที่ ตลกค่ะ แล้วก็แบบ จะ ฮาฮาแบบว่า แปลกๆนิดนึง
สวัสดีค่ะ Yam SomeiYoshino51 ค่ะ ชื่อพรลิลัตน์ศรีวิชัยค่ะ อายุ 17 ปีค่ะ มีงานอดิเรกคือดูหนังดูอนิเมะแล้วก็ทำงานศิลปะค่ะ
สวัสดีค่ะ Ayako SomeiYoshino51 ค่ะ ตอนนี้นะคะหนูอายุ 15 ปีค่ะ ชื่อจริงชื่อ Ayako อาคุซาวะค่ะ ทุกคนคงคิดว่าหนูเป็นคนที่เงียบๆหนูน่ารักกระดุงกระดิ่งใช่ไหมคะ แต่ทุกคนคิดผิดนะคะ หนูนะคะเป็นคนที่กวนประสาทมากเลยค่ะไม่เชื่อลองไปถามพี่พลอยดูนะคะ แล้วก็หนูนะคะเป็นคนที่พูดมาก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 แล้วก็มากที่สุดค่ะ
สวัสดีค่ะ Aliyah SomeiYoshino51 ค่ะ ชื่อ Aliyah ชาลิงนะเชียงใหม่ค่ะ ชื่อเล่นชื่อ Aliyah อายุ 15 ปีค่ะ Aliyah เป็นคนชอบกินทุกอย่างเฉาก๊วย ส้มตำ ขนมจีน น้ำเงี้ยว อะไรก็ได้ที่มันเป็นของกินจะกินหมดเลย สีที่ชอบอยู่เป็นสีเขียว ชอบสีเขียวทุกชนิดเลยค่ะ เป็นสีเขียวอะไรก็ได้ชอบหมดเลย
สวัสดีค่ะ Centre SomeiYoshino51 ค่ะ ชื่อจริงชื่อนันทพักษ์อุณหการกิจค่ะ ตอนนี้อายุ 15 ปีแล้วค่ะ ทำไมถึงชื่อ Centre ก็มันเป็นชื่อที่พ่อตั้งให้ค่ะ มันเป็นชื่อที่พ่อตั้งให้พ่อบอกว่าเหมือนแบบเป็นศูนย์กลางความรักของพ่อแม่น่ารัก
เพราะว่าหนูเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าชอบร้องเพลง ก็แบบอยากจะร้องเพลงให้ทุกคนฟัง ชอบแบบดู แบบ stage อะไรเงี้ย ก็แบบเวลาดูมันก็รู้สึกว่าแบบก็อยากไปเต้นบ้างนะ อยากไปร้องเพลงบ้างนะอะไรเงี้ย
ส่วนตัวเป็นคนชอบไอดอลอยู่แล้วค่ะ ก็ยังอยากลองเป็นไอดอลของทุกคนดู <laughs> อยากรู้ว่าในวงการของไอดอลเนี่ยจะเป็นยังไงนะจะมีอะไรเกิดขึ้น
ก็แรงบันดาลใจที่หนูอยากเป็นไอดอลนะคะ คือหนูไปดูแอนิเมะเรื่องหนึ่งมาค่ะ แล้วคือแบบโอ้โหกินใจมากเลยค่ะ นั่นก็คือเรื่องเดโนตนี่เองแห่ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่นะคะทุกคน มันคือแบบเรื่องแบบแนวไอดอลน่ารักสดใสเงี้ยขนาดเป็นไอดอลที่เป็นการ์ตูนเงี้ยมันยังทำให้หนูแบบมีแบบพลังในการทำสิ่งต่างๆ อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ก็ Aliyah อยากเป็นศิลปินค่ะ มันเริ่มจากจุดแรกคือ Aliyah เรียนเต้นตอนป.6 ค่ะ เรียนประมาณ 6 ครั้งก็แบบรู้สึกว่ามันไม่ใช่แนวก็เลยออกมา แล้วแบบพอตอนม.
4 ต้นม.4 ก็ปีนี้แหละค่ะ หนูก็แบบรู้จักกับเพื่อนที่เรียนเต้นแล้วเพื่อนก็พามาเรียนเต้น
ค่ะแล้วเหตุผลที่อยากมาเป็นไอดอลก็คือได้เห็นอะไรพวกนี้บางทีก็เหมือนแบบเห็นจากพวกการ์ตูนอนิเมะหรืออะไรพวกนี้ด้วยแล้วก็เป็นไอดอลที่เป็นคนจริงๆด้วยแล้วก็ที่เป็นโปรแกรมเหมือนแบบฮาซึเนะมิคุเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบอยากลองมาทำตรงนี้ดูว่าแบบเอ๊ะมันจะใช่ทางของเราไหมก็เลยลองออดิชั่นวงนี้เข้ามาดูค่ะ
เป็นสะพานสายรุ้งที่ทอดไปสุดสายตาแค่เธอยังคงตั้งใจจะไปไม่หยุดเดินตามฝันฝันต้องเป็นจริง <laughs>